เซลล์เอาลูกมาเลี้ยง นี่คือปล่อยเลยไม่เป็นไร อยู่ในห้องเลย ลูกใครมาเนี่ย ผมจะบอกเลยนะฮะ มีที่ทำงานที่ไหนนะ ที่เจ้าของนะ ใจดีกับพนักงานได้เท่าผมนะ ดูในห้อง ปิดเทอม 4 เดือนป่ะ 3-4 เดือนนี่ กูนึกว่าโรงเรียนอนุบาล เซลล์เอาลูกมาเลี้ยง นี่คือปล่อยเลยไม่เป็นไรนะ เพราะถ้าเขาไม่เอาลูกมาเลี้ยงเขาก็เสียค่าคนเลี้ยงลูกอีกเขาก็เสียเงิน เอามาเลี้ยงเลย บางคนอยู่ไอ้นี่ด้วยนครพนมเอาลูก บินจากนครพนมมาเลี้ยงที่นี่เลยปิดเทอม นะเพราะตายายบอกปิดเทอมเลี้ยงไม่ไหว นี่ฮะนี่ฮะเด็กน้อยเด็กน้อยนี่เราก็เอามาเลี้ยง อยู่ในห้องเลย ลูกใครมาเนี่ย ลูกใครลูกใครเต็มไปหมดเลยเนี่ย ฮะเอามาเลี้ยงแหละไม่เป็นไรดูแลกันไปแบบนั้นแหละ นะนี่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 แน่นๆลูกค้าจองเรียบร้อยเป็นไงบอกว่าจองต้องจองขอบคุณครับนี่จองแล้ว จองแล้ว4 ประตูเมื่อกี้คุยปุ๊บจองปั๊บนี่ยังไง ครับ